โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Investment Story นะครับ episode 23 นะครับ
ครับ
กลับมาต่อเนื่องกันอีก 2 ฟังก์ชันที่เหลือกับคุณปลั๊กนะครับ คุณอิสระพงศ์เพชรใหม่
ครับ
ผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายธุรกิจดิจิทัลบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชน ส่วนผมภาคทศเหมือนเดิมนะครับ คราวที่แล้วเราใส่ไป 2 ฟังก์ชัน ฟังก์ชันแรกเรียกว่า BLS Strategy นะครับ เอาไว้ใช้สำหรับในการดูกลยุทธ์ในการลงทุนนะครับ มีทั้งรูปแบบที่เป็นแพ็คมาให้เรียบร้อยสำหรับคนที่เคยทำสำเร็จ กับรูปแบบที่ตัวเราเองอยากเลือก strategy ของตัวเราเองก็สามารถดีไซน์ได้ แล้วแถมมี back test ให้ดูด้วยว่า strategy ที่เราตั้งใจที่จะเลือกเนี่ย back test กลับไปแล้วเป็นอย่างไรถ้าเทียบกับตลาดนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันที่ 2 เรื่อง technical signal ซึ่งก็จะมี bull มี bear นะครับ ซึ่งคุณปั๊กก็เน้นย้ำว่าอย่าไปเชื่อทั้งหมดว่า bull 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 กลับไปดูกราฟด้วยว่ากราฟเนี่ยมัน high มัน bull แล้วมัน high level แบบมันขึ้นไป peak หรือยัง ถ้า bull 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 แล้ว peak เนี่ยก็ตัดสินใจนิดนึงว่าเรายังอยากจะซื้อต่อไหม เพราะว่ามันอาจจะติดดอยได้นะครับ เพราะสัญญาณมันมาจริง แล้วปกติแล้วเนี่ยเทคนิคแบบนี้มันเป็นไปได้ทุกที่นะครับ การใช้สัญญาณเทรดอย่างเดียว มันก็อาจจะไม่เป็นผลเสมอนะครับ ก็ต้องใช้การตัดสินใจในหลาย ๆ รูปแบบด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเจอกันอีก 2 ฟังก์ชันที่เหลือนะครับ คุณปั๊กเชิญเลยครับ ฟังก์ชันที่ 3 ครับคุณปั๊กครับ
โอ้โห แค่2ฟังก์ชันแรกที่เราเคยสอนกันไปเนาะใน EP ก่อนเนี่ยนะครับ หลายคนบอกโหจุกแล้วนะจุกแล้วนะรับไม่ไหวแล้วนะครับ
อืม
ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับเพราะว่า
ครับ
ทุกฟังก์ชันที่มาฝากเนี่ยผมว่าน่าจะมาตอบโจทย์เรื่องการลงทุนได้ดีพอสมควรเลยนะครับมาแก้ปัญหามาแก้โจทย์ให้เราเนี่ยนะครับ
อืม
ได้ค่อนข้างที่จะโอเค
ครับ
เพราะที่ผมใช้งานมานะครับ คือเรียกได้ว่าข้อมูลเหล่านี้บางทีเราคิดเองเออเองเราตัดสินใจเองเนี่ย
อืม
อาจจะไม่ได้นะครับ อาจจะไม่จบนะครับ เราอาจจะตัดสินใจร่วมกับเครื่องมือที่มีดีกว่า เพื่อดูกันว่าเทียบกันว่าเฮ้ยเครื่องมือมันคิดอย่างเงี้ยเราคิดแบบเนี้ยมันไปทิศทางเดียวกันไหมนะครับ
อืม
ก็จะช่วยให้การลงทุนเราเนี่ยมีเสถียรภาพที่ดีมากขึ้น
การ cross check อืมอืม
นะครับ มาต่อที่ข้อ3กันเลยนะครับ
ครับ
ข้อ3ครับที่เราคุยกันไว้แบบบางคนแบบเฮ้ยจะซื้อจะขายเนี่ยจะถัวหุ้นเนี่ยนะครับ ไม่รู้ว่าต้นทุนเราเป็นเท่าไหร่นะครับ ต้องมานั่งกดเครื่องคิดเลข อันนี้คือความลำบาก แล้วบางทีเรากำลังเทรดอยู่นะครับกำลังเทรดอยู่เราต้องสวิตช์โปรแกรมออกไปแอปเครื่องคิดเลขเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
กลับมาทีแอปหลุดแอปเด้งต้องเข้าใหม่ เสียเวลาเสียจังหวะในการเทรด
ครับครับ
นะครับ
ครับ
ซึ่งในส่วนตัวโปรแกรม Trade Master เองเนี่ยนะครับ ก็มีฟังก์ชันเทรดตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าตัว Quick Trade นะครับตัว
ครับ
Quick Trade เนี่ยเป็นเมนูซื้อขายปกติเนี่ยแหละนะครับซึ่งตัว
อืม
Quick Trade เนี่ยนะครับ ก็คือซื้อขายได้ปกติเลยไม่มีปัญหาอะไรนะ แต่เราจะมีในส่วนของตัว ฟังก์ชันที่เขาเรียกว่าเป็น estimate นะครับ
อืม
estimate เนี่ยเรามีทั้ง estimate cost นะครับและ estimate เนี่ยตัว
ครับ
AVG cost เนี่ยก็คือเป็นต้นทุนเฉลี่ย
อืมอืม
นะครับ ว่าถ้าเราซื้อหุ้นไปเนี่ยต้นทุนเฉลี่ยหรือราคาเฉลี่ยของหุ้นตัวที่เราลงทุนนะครับเป็นเท่าไหร่นะครับแล้วก็คำนวณตัว
อืม
estimate ตัวเงินที่เราลงทุนด้วยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราจะซื้อนะครับเราต้องกด submit ไปก่อนแล้วเราจะเห็น pop up ขึ้นมาว่าเฮ้ยถ้าเราซื้อหุ้นตัวเนี้ย1,000 หุ้นนะครับราคา207
ครับ
บาทเนี่ย จะเป็นเงินเท่าไหร่แต่ตรงเนี้ยเรา estimate คำนวณมาให้เลยนะครับว่าประมาณ
อืม ครับ
207,000 นะครับ
อืมอืม
แล้วตัวราคาหุ้นที่เราจะได้เนี่ยคืออยู่ที่207ในกรณีแบบนี้ฮะถ้า
อืม
เราซื้อหุ้นเพิ่ม
อืม
เราจะสงสัยแล้วเอาถ้าเราซื้อสมมติหุ้นมันลงมาเนี่ย
เออ
สมมติมันลงไปสัก200เนี่ยเราซื้อเพิ่มเนี่ยถัวเฉลี่ยแล้วต้นทุนเราจะเป็นเท่าไหร่เราก็ต้องออกไปคำนวณถูกไหมครับแต่นี้ไม่ต้องฮะเราคีย์ไปได้เลยครับเราอยากจะซื้อเราคีย์ไปได้เลยตัว
เท่าไร
estimate average cost ตรงเนี้ย
อืม อืม
ก็จะขึ้นมาให้ครับว่าต้นทุนเราอาจจะเหลือ203 201นะครับ
ครับ อืม อืม
ก็
อืม
ช่วยเบาเวลานะครับประหยัดเวลาเบาสมองเรื่องการคำนวณไปได้เยอะ
อืม
นะครับ เนาะหรือแม้กระทั่งตอนที่เราขายเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของตัวคำนวณกำไรเบื้องต้นให้นะครับว่าเราจะกำไรขาดทุนเท่าไหร่เพราะบางทีเวลาเราขายหุ้นเนี่ยนะครับเราขายไม่หมดทุกไม้เราอาจจะซื้อมา 5,000 หุ้นอาจจะทยอยขายเนี่ย
อืม ครับครับ
ซึ่งในหน้าโปรแกรมเราอาจจะเห็นเป็นราคา average เห็นกำไรแบบ
ใช่
unrealized แต่ว่าตัวโปรแกรม Trade Master เนี่ย มาคำนวณให้ก่อนนะครับว่า ตัวต้นทุนเราจริงๆเนี่ยพอเราขายแล้วเนี่ยจะกำไรขาดทุนเนี่ยจริงๆเท่าไหร่เพราะว่าก็จะช่วยป้องกันเรื่องการคำนวณที่เราผิดพลาดที่เราคิดเองแบบนี้ได้ไปพอสมควรเลยนะครับและเครื่องมือตรงนี้ซื้อขายเนี่ยก็นอกจากซื้อขายปกติอย่างที่บอกครับก็มาดูเรื่องข้อมูลตัวเลขพวกนี้ได้ครับก็จะช่วยประหยัดเวลาไม่ต้องออกไปแอปอื่นไม่ต้องไปออกไปคำนวณไปคิดบนเครื่องคิดเลขนะครับกลับมาที่แอปอื่นเข้ามาซื้อขายไม่ทันแล้ว
อืม อืมๆ โอ้เยี่ยม <chuckles> เอออาๆ
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวฟังก์ชัน Quick Trade นะครับที่เข้ามาช่วยตอบโจทย์เรื่องปัญหาเหล่านี้ได้นะฮะ
อืม ครับเยี่ยมเลย
ฟังก์ชันอันนี้ฟังก์ชันที่4แล้วเรียกว่าเป็นฟังก์ชันสุดท้ายที่จะเอามาฝากกันนะครับใน
ครับ ครับ
EP 23 นะครับซึ่งฟังก์ชันนี้ฟังดีๆนะครับเป็นฟังก์ชันที่แบบช่วยนักลงทุนเนี่ยนะครับที่เราบอกว่าเรานิสัยไม่ดีเราพฤติกรรมไม่ดีเนี่ยเราอยากได้
<chuckles>
เนี่ยนะครับเราใช้ข้อ4เลยนะครับนั่นก็คือในส่วนของฟังก์ชันที่ชื่อว่า Auto Trade ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราเมนูเมื่อกี้เนาะข้อที่3คือ
อืม
Quick Trade คือซื้อขายปกตินะครับแต่แค่ดูข้อมูลที่เป็น estimate cost ต่างๆเบื้องต้นได้นะครับแต่ข้อ4เนี่ย
ครับ
Auto Trade เนี่ยมาเป็นตัวช่วยอย่างนี้ครับบางคนบอกว่า ไม่มีเวลาในการซื้อขายหุ้นนะครับ
อืม
ไม่มีเวลาสมมุติว่า ต้องไปเที่ยวหรือว่าต้องไป ประชุมแล้วต้องเดินทางอยู่บนเครื่องแบบนี้ครับเราไม่สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้เราดูราคาหุ้นไม่ได้ไอ้ราคาหุ้นที่เราซื้อไว้เนี่ยไม่รู้ว่ามันจะร่วงเมื่อไหร่นะครับ
ครับ อืม
ถ้าบอกว่าถ้าเราบินอยู่แล้วอยู่ๆเกิด วิกฤตเศรษฐกิจขึ้นมาประกาศออกมาปุ๊บ หุ้นร่วงแบบ ระนาวเลยแบบนี้
ขายไม่ทันพูดง่ายๆขายไม่ทัน
ขายไม่ทันนะครับทำให้เราเสียโอกาสเพราะว่าเพียงแค่เราอยู่บนเครื่องเท่านั้นเองเราไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับตัว Auto Trade เนี่ยมันเป็นการตั้งส่งคำสั่งซื้อขายแบบล่วงหน้าครับ
อืม
ว่าเฮ้ยเรามีหุ้นอยู่แล้วแล้วเราวางกลยุทธ์ไว้เลยว่าเราต้องการเทรดด้วยฟังก์ชันนี้นะครับมันก็จะวางกลยุทธ์แล้วมันทำงานของมันให้นะครับ
ครับ อืม อืม
เดี๋ยวผมไปลง detail ให้ฟังเลยดีกว่านะครับ
ดีครับ
ก็ในส่วนตัว Auto Trade เองเนี่ยนะครับคือฟังก์ชันหนึ่งที่อยู่ใน Trade Master ซึ่งจะมีในส่วนของเมนูย่อยอีกนะว่าเราจะเลือกขาย Auto Trade เนี่ย ด้วยฟังก์ชันย่อยเนี่ยตัวไหนนะครับซึ่งของเดิมเนี่ยเรามีโปรแกรม IOGO อยู่แล้วนะครับบนเว็บไซต์ตัวเว็บไซต์บัวหลวงนะครับซึ่งถูกจับมาอยู่บนตัว Trade Master เหมือนกันนะครับแต่ฟังก์ชันมันทำงานได้เยอะกว่านะครับ
ครับ
เนาะเบื้องต้นก่อนมันก็จะมี
ครับ
4 ตัวเดิมเนี่ยนะครับที่ใช้งานได้เลยก็คือตัว Trailing Stop ครับ Trailing Stop คืออะไร
อืม
Trailing Stop เนี่ยคือฟังก์ชันที่น่าจะเป็นเบอร์หนึ่งเลยที่นักลงทุนใช้กัน
ใช่ใช่
นะครับคือสมมุติเรามีหุ้นอยู่ นะครับแล้วเราตั้ง stop order ด้วย trailing stop เนี่ยนะครับก็คือเวลาหุ้นมันขึ้น เราจะปล่อยมัน let profit run ไปเรื่อยๆครับ
อืมอืม
แต่เมื่อไหร่ที่หุ้นมันมีการย่อตัวนะครับ
อืม
และถ้ามันย่อตามเปอร์เซ็นต์ที่เราตั้งไว้เช่นย่อ 5% นะครับย่อ
อืม
10% สมมติมันย่อตามที่เราตั้งไว้เนี่ยมันก็จะ stop loss ให้เราทันที
ลงมาอืม
แต่ถ้ามันย่อไม่ถึงตรงจุดที่เราตั้ง stop loss เนี่ย นะครับแล้วหุ้นมันเด้งขึ้นไปต่อเราก็จะปล่อยให้มัน let profit run ไปได้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นป้องกันการขายหมูได้นะครับเพราะว่าเราปล่อยให้มัน
อืม
let profit run พอหุ้นมันจะกลับทิศกลับทางนะครับเกิด panic sell ขึ้นมาเกิดวิกฤตอะไรขึ้นมานะครับโดนเทขายแรงๆเนี่ยนะครับตัว
อืม
trailing stop เนี่ยก็จะทำการ stop order ให้เรานะครับเหมือนเป็นการ
อืม
stop loss นั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะป้องกันการเสียหายจากตลาดเป็นขาลงได้
ครับ จะลง
นะครับเนาะ ตัวถัดมาจะเป็นในส่วนของตัว condition order ครับ condition order เนี่ยเป็นการส่งคำสั่งแบบตามเงื่อนไขเช่นเราอยากระบุราคา นะครับสมมติว่าหุ้นตอนนี้มันอยู่ประมาณ100ฉันยังไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะครับอยากได้ตอนสัก90นะครับอยากได้ตอน85ตั้งรอไว้ได้ไหมตั้งได้ครับโดยใช้ในส่วนของตัว
ครับ อืมอืม อืม
condition order
อ๋อโอ้เยี่ยมอืมอืม
นะ เราก็ไม่ต้องมานั่งตั้งเฝ้าเองและไม่ต้องมานั่งรอ85แล้วค่อยมาตั้งอันนี้คือเราตั้งรอไว้ได้เลย
อันนี้เหมือนตั้งแล้วก็แบบมันก็จะออเดอร์นี่ก็จะยาวไปเรื่อยๆเลยข้ามวันข้าม session trade อะไรก็ข้ามไปเรื่อยๆ
ใช่ครับถูกต้องครับเราสามารถตั้งเนี่ยให้มันเฝ้ารอได้นะครับสูงสุดก็คือ90วัน
จนกว่า เยี่ยม อืม ว้าว
เพราะฉะนั้น
ครับ
สมมุติว่าเราตั้ง trailing stop ไปเราตั้ง condition order ไป ปิดคอมได้เลยนะครับ
อืมอืม
ทำงานทำไปได้เลยจะเดินทางจะไปท่องเที่ยวนะครับเข้าป่าไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่ต้องกลัวแล้วนะครับมันทำงานตามเงื่อนไขให้เราพอถึงเวลามันซื้อให้เรามันขายให้เราเท่านั้นเองแต่ระยะ period คือ90วัน
อืม
ถ้าเลยจาก90วันเราอย่าลืมนะต้องกลับมาดูมันนิดนึงว่าเฮ้ย
อืม
มัน match ไปแล้วหรือยังนะครับหรือยังไม่ match ที่ไม่ match เราอาจจะต้องมาตั้งใหม่ตั้งเพิ่มนิดนึงครับผมว่า90วันประมาณสัก3 เดือนเนี่ย
ตัง ก็พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วล่ะ
กำลังดี3 เดือนก็ cycle ละอืมอืม
นะครับ ใช่ครับผม
ครับ
ตัวถัดมาครับก็จะมีในส่วนของตัว bracket order นะครับ bracket order คืออะไร bracket order คือเหมือนเป็นกรอบครับ เหมือนเป็นกรอบก็คือมันจะมีในส่วนของกรอบบนกรอบล่างปกติคือถ้าใครมีแผนการเทรดอยู่แล้วเนี่ยนะครับเช่นสมมติผมซื้อหุ้นไป101ที่ราคา100
ครับ
บาท
อืม
นะครับแล้วผมมาตั้งขายด้วย bracket order เนี่ยนะครับมาตั้งขายด้วย
ครับ
bracket order เนี่ยก็คือสมมติไอ้100 บาทเนี่ยผมอาจจะตั้ง lower price ที่
อืม
95 แล้วตั้ง upper price เนี่ยหรือว่ากรอบบนเนี่ยที่ประมาณสัก10
อืม
บาท
โอเค
นะครับอันนี้เป็นสมมุตินะเท่ากับว่าไอ้หุ้นที่เราซื้อมาเนี่ย100
อืม
บาทเนี่ยแล้วถ้าเราตั้งหัวตั้งท้ายด้วย
อืม
bracket order เนี่ยเท่ากับว่ามันคุมความเสี่ยงไว้หมดแล้วแปลว่า
อืม
ถ้าหุ้นมันลงมามันจะ cut loss ให้เราก็คือที่95แปลว่าเราขาดทุนเท่าไหร่ครับ
อืม อืม
แค่
ครับ5 บาท
95ขาดทุนแค่5 บาทนะครับ
อืม
แต่ถ้ากำไรนะครับเราตั้งล็อกไว้ที่100 สมมติผมตั้งไว้110
อืม
บาทเนี่ยนะครับ
อ่า
เราก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ยถ้าฉันตั้งคำสั่งไปเนี่ย
อืม
เต็มที่ฉันกำไร 10% สมมุตินะกำไร
อืม
10% กำไรเป็น10 บาทนะครับขาดทุนสัก5
ครับ
บาทนะครับเท่ากับเรารู้ความเสี่ยงแล้วว่าหุ้นตัวนี้ฉันเล่นไปตั้งด้วย
อืม
bracket order เนี่ยไม่เจ๊งแน่นอนนะครับรู้อยู่แล้วกำไรเต็มที่เท่าไหร่ขาดทุนเต็มที่เท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นการกำหนดกรอบบนกรอบล่างสำหรับคนที่มีแผนการเทรดที่ชัดเจนก็อาจจะเหมาะกับตัวส่วน
อืม ครับ
bracket order นะครับ ตัวถัดมานะครับก็จะมีในส่วนของตัว better order ครับ better order เนี่ย
ครับ
จะบอกไว้ก่อนว่าไม่สามารถตั้งรอได้แบบ90 วันนะ better order เหมาะกับคนที่มองว่าเฮ้ยฉันเห็นหุ้นตัวเนี้ยฉันจะซื้อและจะเอาตอนนี้ด้วยจะเอาวันนี้เท่านั้น
อืม อืม อือฮึ
นะครับ ซึ่งปกติแล้วเวลาเราซื้อหุ้นนะครับ
ครับ
เราสังเกตดูว่าถ้าเราจะซื้อหุ้นแล้วจะต้องการซื้อหุ้นให้แมทเลยเนี่ย
อืม
เราต้องซื้อที่ offer ช่องแรก
ข้อขวาอย่างเดียวข้อขวาอย่างเดียว
offer ช่องแรกหรือว่าเคาะขวานั่นเองนะครับทีนี้นิสัยคนเราบอกว่าเฮ้ยเคาะขวามันอาจจะมีโอกาสย่อมาสักนิดนึงก็ได้อาจจะได้ถูกกว่าสักช่องหนึ่งนะครับนิสัยคนเราพอสมมตินะผมจะซื้อ100
อืม <chuckles>
บาทเนี่ยถ้าเคาะ100 เนี่ยแมทเลยแต่อยากจะตั้งรอสัก
อา อาอา
99.5 สมมุตินะตั้งรอ
อืม
99.5 แต่ทีเนี้ยพอมันไม่ย่อล่ะ แล้วอยู่ไอ้100 บาทมันกลายเป็น101 102อะไรไปก็แล้วแต่เนี่ยเท่ากับว่าอ้าวซื้อไม่ทัน
เรากดของได้ของเลย
อดได้ของเลยเจ้าตัว Better Order เนี่ยนะครับหลักการทำงานของมันคือคุณตั้งไปเลย101 นะครับก็คือราคาที่เคาะขวานั่นแหละแต่ระบบจะไปตั้งรอให้ก่อนครับที่
อะฮะ อา
99.5 คือตั้งให้ที่บิดช่องแรกนั่นเอง
อา
ตั้งรอให้ที่ถูกกว่าช่องหนึ่งนะครับ
อา
ทีนี้พอระบบปุ๊บมันเห็นหุ้นกำลังจะยกเนี่ยนะครับมันจะ cancel ไอตัวที่เราตั้งรอไว้และเคาะขวาให้ทันที
อืม อ้อ
ข้อดีของมันก็คือเท่ากับว่าเรามีโอกาสได้ราคาถูกกว่าแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่ตกรถแน่นอน
อา อาๆ
นะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นข้อดีกับ
โอ้ เอออันนี้ น่าใช้อันนี้น่าใช้ยังไม่เคยใช้เลยอันนี้อา
ใช่ ต้องลองดูนะครับใครที่แบบเคยลองเล่นโปรแกรมแล้วยังไม่เคยใช้ลองใช้ดูได้นะครับ
อืม อืม
แต่กลับกันนะมันก็จะมีในส่วนของฝั่งขาขายด้วย ฝั่งขาขายปกติถ้าขายให้
อืม
match เลยเราต้องเลือกอะไรครับ bid ช่องแรกเคาะซ้ายโยนซ้ายหมดเลย
โอ้ โยนซ้ายอย่างเดียว
แต่นิสัยของเราครับโดยพื้นฐาน ขอเพิ่มอีกสักช่องหนึ่งนะ
อีกหน่อยนะ
ขออีกหน่อยนะพออีกหน่อยปุ๊บไม่ได้หุ้นดันลงอีกเข้าว่าไม่ได้ขายขาดทุนอีกอะไรเงี้ย
เออ อ่าใช่ใช่
นะครับเจ้า Better Order ก็คือมาแก้ปัญหาในทางตรงกันข้ามครับคือเราตั้งราคาขายที่ match เลยนั่นแหละแต่ระบบจะไปตั้งรอให้นะครับที่ฝั่งที่ดีกว่าก็คือขายแพงกว่าสักช่องนึงแต่ถ้ามันไม่ match หรือหุ้นมันกำลังจะลงเนี่ยนะครับมันก็จะทำการ
อืม ครับ
cancel และมาเคาะขายให้เราในราคาที่ match เลยทันทีเพราะฉะนั้นก็ป้องกันการที่เราจะพลาดในการขายนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยสำหรับตัว
อืม อืม
Better Order นะครับ
โอ้โห
อ่ะ แล้ว2ฟังก์ชันใหม่ล่าสุดครับที่เรา add เข้ามาในตัว Trade Master เนี่ยนะครับ
อืม
ก็จะมีอีก2ตัวนะครับคือตัว Preset Order กับ Schedule Order นะครับ
อืม
ตัว Preset Order เนี่ยจริงๆจะคล้ายๆกับเจ้าตัว Condition นะครับจะคล้ายๆกับตัว Condition นั่นคือหลักการทำงานจะคล้ายๆกันเลยนะครับก็คือเราสามารถตั้งซื้อได้นะครับ
อืม
รอได้สูงสุด90วันเหมือนกันเช่นสมมติว่าแบบเอ้ยราคาหุ้นตอนนี้มัน100แล้วเนี่ยเราบอกเราอยากตั้ง95เราตั้งได้เลยนะครับแต่มีเงื่อนไขนิดนึงครับตัว
อืม อืม
preset order เนี่ยเวลาเราจะตั้งเนี่ยนะครับราคาที่เราจะตั้งรอเนี่ย ต้องบวกลบไม่เกิน 5% จากราคาปัจจุบันหรือราคาตลาด
อืม อืมโอเค
อันนี้คือเงื่อนไขนะแต่ว่าตัว condition เนี่ยมันจะสามารถตั้งได้ห่างจากนั้นครับเพราะว่ามันจะมีการตั้งที่ละเอียดกว่าแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ลง detail เนาะเรามาเล่าให้ฟังให้
อืมอืม
คร่าวๆพอนะครับว่ามันหลักการทำงานเป็นยังไงนะครับแต่ preset order เนี่ยก็คือหลักการคล้ายๆกันครับแต่ตั้งรอไปได้เลยมันก็จะเฝ้าให้สูงสุด90วันนะครับแล้วก็จะมีตัว
อืมก็คือไม่บวกลบ5%ของราคาปิดในแต่ละวันหรืออย่างนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับสมมุติว่าเราวันนี้ราคา100บาทเนี่ยถ้าเราจะไปตั้งแบบบวกเกิน 10% ห่างกัน 10% เนี่ยจะตั้งไม่ได้ก็คือจะตั้งได้บวกลบไม่เกิน 5% นะครับมันก็จะเฝ้าราคาให้เรา
โอเคแล้ว ก็ค้าง มันก็จะค้าง95ไปเรื่อยๆหรือว่ามันไปรอราคาปิดวันใหม่แล้วถึงจะมานับ5%ใหม่
จะค้าง95ไปเรื่อยๆครับผมตรงนี้
โอเคโอเค
นะครับ เนาะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ เขาเรียกว่าตัว preset order เนี่ยมันเหมาะกับการที่แบบว่ามันจะต้องเราต้องการขายเร็วๆนี้แล้วล่ะเราคงไม่ถึง90วันก็คือถ้าเราไปตั้งเกิน 10% เกิน 5% เนี่ยโอกาสที่จะแมทเนี่ยมันอาจจะน้อยนะครับเนาะซึ่งถ้าเราต้องการแบบตั้งรอยาวๆเลยอาจจะไปฝั่ง
อืม
condition order อาจจะดีกว่านะครับ
อืมอืมใช่ใช่
ตัวถัดมานะครับก็คือตัว schedule order ครับตัว schedule order หลักการทำงานจะเป็นอย่างนี้ฮะปกติถ้าเป็น preset order เราตั้งซื้อใช่ไหมครับมันซื้อให้เราทุกวันทุกวันเราตั้งไว้90วันมันก็จะตั้งรอไว้เลยเฝ้าให้เราเลย90วัน
อืม
แต่ schedule order เป็นการระบุวันที่เราต้องการขายครับ หรือต้องการซื้อ
อืม
เช่นสมมติว่าผมอยากจะซื้อหรือขายหุ้นตัวนั้นในอีก20วันข้างหน้า
อืม โอ้
ก็ทำได้เอาถามว่าเอาแล้วจะตั้งรอไปทำไมอะครับมันก็จะมีลักษณะแบบนี้ฮะก็คือ
อ่า
นอกจากมันตั้งหุ้นได้แล้ว มันจะตั้งในส่วนของตัวพวก DW หรือตรงนี้ได้นะครับอย่างเช่น DW เนี่ยมันอาจจะมีวันหมดอายุของมันอยู่
อ่า
เช่น
เข้าใจละ
อายุอีก 1 เดือนข้างหน้านะครับบางคนบอก
อืมอืมอืม
ยุ่งไม่มีเวลาเทรดอย่างเงี้ยกลัวลืมว่ามันหมดอายุมันก็เท่ากับมันไม่มีมูลค่าไปแล้ว
อ่า เอาเป็นว่าถ้าใกล้หมดช่วยขายไปเลย
ช่วยขายให้หน่อยเราตั้งรอไปได้เลยนะครับ หรือหุ้นบางทีเราบอกว่าอยากได้หุ้นอยากขายหุ้นก่อนปันผลก็บอกว่าเอ้ยฉันลงทุนไปเป็น10 10ล้านเนี่ยปันผลที่ได้เงินมาเป็นล้านแล้วเสียพอได้ปันผลมาต้องเสียภาษีถูกต้องไหมครับ
อืมอืม
โดนภาษีไปเป็นแสนบอกเฮ้ยฉันไม่อยากเสียภาษีฉันเอากำไรของฉันดีกว่านะครับก็ตั้งขายด้วย
อืม
schedule order ก็ได้ระบุวันไปเลยก่อนที่วันจะขึ้นเครื่องหมาย XD เนี่ยให้ตั้งขายก่อนเท่านั้นเองเพราะบางทีเราขายถ้ารอมันขึ้น XD ปุ๊บได้ปันผลมาเสียภาษีด้วยแถมราคายังมีการ
อ่า อ่า
dilute effect อีกปรับตัวลงมา
ก็ลงมา ใช่ใช่
ใช่ครับตัว schedule order เนี่ยก็จะมาช่วยในเรื่องตอบโจทย์ของตรงนี้นะครับ
อืมโอเค
นี้ พอครบ4คำครบทุกคำสั่งแล้วเนี่ย บอกเพิ่มนิดนึงครับตัว Trade Master เองเนี่ยสามารถตั้งคำสั่งเป็นแบบว่าคำสั่งที่ 1 กับคำสั่งที่2เนี่ยได้ครบจบเลยนะครับในฟังก์ชันเดียวนะครับก็คือเขาเรียกว่าเป็นแบบ
อืม
OTO เช่นสมมุติว่าเราส่งคำสั่งแรกไปแล้ว
ครับ
แล้วเรากด on OTO เนี่ยที่โปรแกรม นะครับ มันจะเปิดคำสั่งที่ 2 ขึ้นมาให้ครับโดยมันจะทำงานในฝั่งตรงกันข้ามกัน
อืม
เช่นเราฝั่งคำสั่งแรกเรา buy ไว้คำสั่ง2 มันจะ
อืม
sell ให้ด้วยหุ้นตัวเดียวกันจำนวนหุ้นเท่ากัน แต่เราตั้งค่าเองได้ครับว่าจะเอากลยุทธ์แบบวันไหน
อืม
จะเลือกขายแบบ trailing stop ขายแบบ preset
อืม
ขายแบบ condition เราเลือกได้เลย นะครับเท่ากับว่าอะไร
อืม
เท่ากับว่าใครที่มีแผนการลงทุนแผนการเทรดที่ชัดเจนเนี่ย
ครับ
ก็คือตั้งซื้อด้วยคำสั่งแรก
อืม
แล้วก็ตั้งขายรอด้วยคำสั่ง2เลยนะครับพอคำสั่งแรกมันทำงานเสร็จเรียบร้อยคือมันได้หุ้นมาแล้ว
อืมอืมอืม
มันก็จะตั้งขายรอให้เราทันที
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีกลยุทธ์การเทรดที่ชัดเจนนะครับ สามารถตั้ง2ขาได้พร้อมกัน ผมว่าค่อนข้างที่จะครบจบนะครับ แล้วไม่ต้องไปทำอะไรเลย
อืม
ให้โปรแกรมมันทำงานให้เรา
เยี่ยมครับ
นะครับ
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
เพิ่มเติมในส่วนของเงื่อนไขนิดนึงนะครับโอ้โหรู้จักโปรแกรมมันมาดีแล้วนะครับว่า
ครับ อ่านั่นแหละจะถามมาเลยว่ายังไงเนี่ยอ่า
ใช่นะครับ อาจจะมีนิดนึงครับตรงนี้ครับเงื่อนไขคือสำหรับลูกค้านะครับที่เป็นเปิดพอร์ตกับหลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ยนะครับเราต้องการใช้โปรแกรม Trade Master เนี่ยนะครับก็คือต้องมีในส่วนของมูลค่าพอร์ตนะครับอาจจะมีหุ้นในพอร์ตมีเงินสดในพอร์ตหรือ รวมกันเลยก็ได้นะครับ
ครับ
500,000 บาทขึ้นไปเนี่ยนะครับก็จะได้รับสิทธิ์ในการเข้าใช้งานตัว Trade Master นะครับ
ครับ
แล้วก็ตัว Auto Trade เนี่ยนะครับที่เราตั้งกันไปบอกว่าเฮ้ย Auto Trade ที่ฉันตั้งเนี่ยตั้งได้สูงสุดกี่ออเดอร์ล่ะบางหุ้นฉันเต็มไปหมดเลยนะครับ
อืม ครับ
ได้สูงสุด30ออเดอร์เท่านั้นนะครับหลายคนบอกว่าโหถ้ามีหุ้นเป็นร้อยตัวทำไงอาจจะต้องคัดตัวที่แบบว่าวางแผนมานิดนึงนะครับเพราะได้สูงสุดแค่30ตัว
เออ เออ ครับ
นะครับแล้วก็ Auto Trade นะครับคำสั่งที่เราส่งเนี่ยแต่ละออเดอร์เนี่ยต้องมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า 20,000 บาท
โอเค
นะครับ เนาะแล้วก็อย่างที่บอกครับราคาเปลี่ยนแปลงเนี่ยในบางฟังก์ชันบางคำสั่งเนี่ยนะครับต้องบวกลบไม่เกิน 5% ของราคาล่าสุดหรือราคา last นั่นเอง นะครับ
ครับ
พอเสร็จแล้วครับเราสามารถตั้งคำสั่งและปิดเครื่องนะครับหลายคนบอกว่าขายคอมทิ้งเลย ตั้งคำสั่งเสร็จแล้วขายคอมทิ้งขายมือถือทิ้งเลยแล้วก็ไม่อยากดูมาแล้วรอมาทำงานให้เรานะครับเพราะบางทีอดใจดูไม่ได้เพราะเปิดโปรแกรมมาโปรแกรมมันทำงานให้เราก็จริงแต่แบบแอบไปขายก่อนก็มีแอบไปซื้อก่อนก็มี
อ่า ใช่ใช่
แบบนั้นก็ไม่เอานะครับเนาะเพราะว่าให้โปรแกรมมันทำงานแล้วเราวางกลยุทธ์มาแล้วก็ให้มันเทรดตามกลยุทธ์ที่เราวางไว้นะครับ
อ่า
นี่ก็จะเป็นในส่วนของ2ฟังก์ชันที่เหลือนะครับที่เอามาแนะนำมาฝากนักลงทุนทุกท่านกันนะครับ
ครับผมสุดยอดเลยครับ2ฟังก์ชันแรกเป็นเรื่องของการเลือกนะครับว่าเราจะเลือกหุ้นอะไร2ฟังก์ชันใน episode นี้เนี่ยกำลังพูดถึงจังหวะในการเทรดหรือซื้อขายซึ่งก็หมายถึงถ้าเราจับจังหวะได้ดีเรามีเครื่องมือช่วยเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถบริหารความเสี่ยงของการลงทุนในหุ้นแต่ละตัวได้เช่นอาจจะมี stop loss อาจจะมีจังหวะการซื้ออาจจะมีเทคนิค gap ในการที่เราอยากจะซื้อเสร็จปุ๊บแล้วก็เปิดขายโดยเฉพาะฟังก์ชัน OTO นี่ผมชอบมากไม่ต้องทำอะไรเลยตั้งรอซื้อไว้พอซื้อเสร็จใส่ออเดอร์2ตามไปด้วยพอได้เสร็จปุ๊บให้มันดันให้มัน run ไอออเดอร์2ต่อไปเลยอย่างเงี้ยถือว่าเรานั่งเฉยๆอาจจะได้กำไรเฉยๆเลยก็ได้นะครับอย่างที่คุณปั๊กบอกใส่ออเดอร์เสร็จปุ๊บปิดจอกลับไปเผลอๆ90วันถัดมาอาจจะมีตังเข้าในบัญชี
ใช่ อาจจะงงๆเอ้า อาจจะงงๆบางคนอาจจะซื้อตั้งไว้แล้วโทรมาบอกน้องครับหุ้นพี่หายไปไหนดูให้พี่หน่อยอ๋อพี่มันซื้อขายมันได้กำไรมาให้พี่แล้วมันเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วมันอยู่ในพอร์ตเรียบร้อยแล้วต่ออาจจะลืมตัวเองเคยตั้งไปก็ได้และเคยได้กำไรมาแล้วนะครับหรือ
เออ ใช่ใช่
stop loss ให้เราเรียบร้อยแล้วก็ได้นะครับ
ใช่ ใช่ใช่นะครับโอเคเยี่ยมมากเลยครับดังนั้นใน2 episode ที่ผ่านมาทั้ง22และ23ในวันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นประโยชน์กับนักลงทุนมากนะครับในจังหวะที่ตลาดหุ้นค่อนข้างผันผวนและมือเราเนี่ยไม่ได้จับอะไรเป็นเงินเป็นทองเหมือนปีที่แล้วนะครับนั้นเราต้องจับเครื่องมือครับในการที่จะให้มันใช้เป็นประโยชน์ในการตัดสินใจในการลงทุนและเลือกหุ้นดีๆให้เหมาะสมกับตัวเรานะครับดังนั้น
ครับ
episode 23 วันนี้ 4 ฟังก์ชันสุดล้ำกับ Trade Master วันนี้ 2 ฟังก์ชันสุดท้ายซึ่งเป็นการครบ 4 ฟังก์ชันพอดีนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับประสบความสำเร็จขอย้ำนะครับสามารถโหลดแอปพลิเคชันได้ทุก Channel ยกเว้น MacBook นะครับยกเว้น MacBook เท่านั้นนะครับแล้วก็มีเงื่อนไขตามที่คุณปลั๊กบอกนะครับก็สามารถมาสนุกและก็มาวางแผนทางการลงทุนในตลาดหุ้นกับโปรแกรม Trade Master ของบล.บัวหลวงได้เลยนะครับวันนี้ผมทศพรกับคุณปั๊กต้องขอลาไปก่อนนะครับก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จกับการลงทุนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ